รถเวียดกำลังเข้ามาเอางัวพี่น้อง รถเวียด เวียดนามกำลังมาเขาเอามาเอางัวพี่น้อง รถเวียดนามพี่น้อง รถเวียดนามเพิ่นเขามารับซื้องัวทางตลาดบ้านนางัวเลยพี่น้องเวียดนามรถเวียดนามรถสิบล้อเขามารับซื้อตลอดช่วงนี้พี่น้องทั้งซื้อทั้งงัวทั้งควายเวียดนามซื้อประจำไปทุกตลาด พี่น้องทั้งเวียดนามก็มารับซื้อเป็นระบายซอยเมืองไทยให้งัวให้ควายมันนั่นลดหน่อยถอยลงมันงัวมันหลายพี่น้องนี่เพิ่นมารับซื้ออยู่ทางอัน ตลาดอันบ้านนางัวนี่พี่น้องรถสิบล้องัวนี่งัวก็บ่หลาย แต่ว่ากับเพิ่นก็ได้งัวคือเก่าล่ะพี่น้อง เวียดนามรับงัวขึ้นรถมื้อนี้เวียดได้หลายเด้พี่น้องมื้อนี้เพิ่งงัวเทิงควายเพิ่นไปรับซื้อทุกตลาดทุกนัดนั่นล่ะพี่น้อง เอาบ่ยั่งเอาบ่อั้นแต่ว่าราคา ราคาบัดบ่อันนั้นปานใดพี่น้อง ราคาบ่อันบ่บ่สูงเด้อพี่น้องเด้อนี่ห้อยเวียดนี่ นี่ก็แม่นพี่น้องนะโอ้ติดขวดเหล้าฟ้าขวดเหล้าใส่เขาไปนำคือสิมักเหล้าแห้งเนาะ <laughs> เทิงงัวเทิงควายพี่น้องมื้อนี้เขาเจ้าคุณน่ะซาไก่ทุ่งเทิงคุณได้การเลยหมอเอาขึ้นนี่แข็งแรงเด้นั่นน่ะ
ห่วยคือมีหัวขวดเรา
ขวดเหล้าใส่หูไปพร้อมนี่เดี๋ยวนี้
ฟ้าขวดเราฟ้าขวดเราโอ้ย
สุนทรเฮ็ดว่าซั่น โอ้มื้อนี้ควายหลายควายหลายพี่น้องมื้อนี้ราคาบ่แพงดอกควายเพิ่นเอาคู่มื้อได้ซื้อทุกนัดเขาเจ้าก็มาซื้อเอารถมันถูกเด้
ขายคนไทยขายยาก
เนาะ โอ้ยตัวแม่ตัวไหนแม่แม่งามแม่ใส่ขวดเหล้าใส่หูไว้ได้ไหมฟ้าเหล้าเห็นไหมโอ้เต็มนี่นี่ก็ได้มือละชั่วมือละสิมือละเที่ยวมือละพ่วงบ่ไงพี่น้องคุณน่ะไปสิเต็มรถแล้วคุณครึ่งครึ่งควายหลายมือนี่พี่น้องใส่ควายหลายมือนี่มันจะบอกลำลำอืมไปไปไปก็สิมักเหล่าอยู่ โอ้บักลำใหญ่สิหลายหมื่นอยู่ได้นี่นี่พี่น้อง
ปั้นมึงดึงออกซะก่อนที่ละปั้น
ถอยออกก่อนตัวนี้มันย่านตัวนั้น
ถอยบักเทิกออกซะก่อนที่
มันสิโค้มเด้ขึ้นยากอยู่ทางมันขึ้นยากเนาะมองขึ้นมันเอาขึ้นยากพี่น้อง มันมองดินมองง่อยบ่มีระวังเด้อของมีคมเด้นี่
เอาออก
ของ เนาะของมีคมพี่น้อง มันใหญ่มันบ่ฟังแล้วเนาะบอกใหญ่นึงพุ่นน่ะที่ตัวบิ๊กบิ๊กมันมองง่ายขึ้นมันเฮ็ดบ่ได้ถ้ามาตรฐานเนาะต้องมีหมองยืนได้ไหมอันนี้เราบ่มีหมองยืนไปพี่น้องเพิ่นเอาเวียดนามเพิ่นเอามารับซื้ออยู่ทางตลาดหน้างัวแต่ว่ามื้อนี้ได้ควายหลายควายกำลังหลั่งไหลมาหาเวียดนามพี่น้องเขาเจ้ากำลังขนออกน้อยๆมันก็เบิดดอก มันเบิดแล้วมันก็เบาบางลงบาดนี้ราคามันก็สิขยับอยู่ถ้ามันเบิดอันเดียวมันยังหลายโพดพี่น้องมันหลายโพดเขาก็เจ้าเวียดนามก็ขนคู่มือก็จักมาแต่ใส่ก็ลังมาคู่มือโอ้บางนี้มันฮอดสี่หมื่นบ่นี่เนาะกายเนาะนี่พี่น้องกายสี่เพิ่นว่า เอามันก็ปนกันทั้งว่าทั้งควายบัดนี้แล้วบักเถิกนี่ขึ้นก้อนนี่ มันปนกัน มันจะขึ้นป้าขึ้นเลย เอานี่งัวก็จออยู่ที่
ไปขึ้นไปไปละ
ว่าหลายปานไหนเพราะว่าตลาดบ่ใหญ่ได้บ่หลายปานใดเวียดนามเพราะว่างัวบ่หลายมื้อตลาดมันน้อย ตลาดบ่ใหญ่งัวเล่คือกัน ตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านนั้นหน้างัวพี่น้องบ้านหน้างัวอำเภอสว่าง อ่าเพิ่นเปิดทุกเสาร์วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องทุกเสาร์วันอาทิตย์ แต่ว่าอาทิตย์นี้บ่หลายปานใดราคาช่วงนี้ ราคางัวควายก็พอซื้อไปเลี้ยงผู้ใดอยากซื้ออยากเอาไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อทางบ้านนางัว.